สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้อง เอฟ ซี ลูกหลานทีมงานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรสู่ผู้สุคนจ้าคลิปนี้นะคะยายไฝนำภาพนะคะทีมพระเอกนางเอกสลับร่างมาฝากมาตอนพี่น้อง เบิ่งคักๆแล้วก็จำเอาเองเด้อค่ะเด้อว่ามันไผเป็นไผนะคะทีมพระเอกนางเอกของเฮาสลับร่างเปลี่ยนร่างกันนะคะเอ่อชุดเหลืองๆนี่ก็คือ พ่อพญาของเฮานะครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งเอานะคะว่ามีผู้ใดแน่นะคะเป็นการเป็นไฮไลท์ของงานของคืนที่สามในไลฟ์สดรอบที่ผ่านมานะคะพี่น้องเอ่อเดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อเฮาก็สิมีการไลฟ์สดกันอีกแล้วนะครับฝากพี่น้องไปติดตามทางเพจใหญ่เพจหมอลำนามวิหคนะคะ ความคืบหน้าต่างๆเพิ่นสิโพสต์ทางเพจหมอลำนามวิหคนะคะโดยแอดมินเพจนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ฝากพี่น้องคอยติดตาม เบิ่งคลิปเก่าๆเบิ่งภาพเก่าๆของงานที่แล้วไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออีกบ่โดนบ่นานนะคะยายไฝเขาสำนักงานก็สิมีคลิปมีเรื่องราวดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะคะ ช่วงนี้ก็ฝากพี่น้องซอยติดตามซอยกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ช่องแม่ยายไฝคือเก่าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปการแสดงสดๆพี่น้องต้องเข้าไปติดตามทางเพจหรือว่าทางช่อง YouTube ของหมอลำนามวิหคเด้อค่ะพี่น้อง จะได้เห็นภาพความเคลื่อนไหวนะคะต่างๆของการ ส่วนที่เป็นคลิปวิดีโอนะคะพี่น้อง เอฟ ซี สามารถติดตามได้ทั้งช่องหมอลำนำวิหค และก็เพจหมอลำนำวิหคนะคะพี่น้องเด้อนะคะทางผู้บริหารเพิ่นสงวนลิขสิทธิ์นะคะห้ามบ่ให้เอามาเผยแพร่โดยบ่ได้รับอนุญาตสำหรับยายไฟเองก็ขออนุญาตเอาภาพหล่อๆสวยๆงามๆจาก Facebook ของศิลปินแต่ละคนนะคะเอามาฝากมาตอนพี่น้อง เอามาตัดต่อเฮ็ดเป็นคลิปพอได้เว้าได้คุยกับพี่น้องซ้ำฮอดมื้อได้ไลฟ์สดอีกรอบใหม่นะคะคิดฮอดคิดถึงพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับ ของหมอลำเสียงวิหคสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องโชคดีมีชัยทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ทุกๆโพสต์ที่พี่น้องเข้ามาโพสต์ในกลุ่มนะคะยายไฝอ่านหมดทุกโพสต์ค่ะพี่น้องดีอกดีใจแฮงที่พี่น้องให้ความฮักความเมตตาสงสาร กับลูกหลานทีมงานเสียงวิหคนกพงศกร พี่น้องให้ความเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเบิ่งกันแล้วยังเข้ามาคอมเมนต์ยังเข้ามาโพสต์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจอีก ให้ศิลปินได้มีกำลังใจในการสู้ต่อไปภายในอนาคตค่ะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนสำหรับเทศกาลปีใหม่ไทยผ่านมาแล้วบ่กี่มื้อก็ยายไฝขออวยพรให้พี่น้อง ประสบพบพ้อตั้งแต่สิ่งดีงามร่ำรวยร่ำรวย รวยสุขภาพกายรวยสุขภาพใจจิตใจเบิกบานแจ่มใสร่ำรวยเงินทอง อยู่ดีมีสุขสุผู้สุคนสวัสดี